สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ความรู้ใกล้ฉัน และรายการ Balance Talk ของเราอีกครั้ง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนเกิดมาเพื่อความสำเร็จ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหน พวกเขาก็ล้มแล้วลุก สร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เสมอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบุคคลที่โลกจับตามอง อย่าง Elon Musk ผู้ชายที่อยู่เบื้องหลัง Tesla SpaceX และบริษัทอีกมากมาย ที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของเรา ภาพที่เราเห็นคืออัจฉริยะ นักสร้างฝัน นักทำลายกฎเกณฑ์ ที่สร้างอาณาจักรธุรกิจมูลค่ามหาศาล แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จอันน่าทึ่งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของ IQ ที่สูงส่ง หรือเงินทุนมหาศาล คุณอาจจะคิดว่าคนอย่าง Elon Musk ที่ฉลาดขนาดนี้ การจะประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าความฉลาดเพียงอย่างเดียวคือคำตอบ ทำไมอัจฉริยะอีกหลายร้อยหลายพันคนทั่วโลก ถึงไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือความสำเร็จในระดับเดียวกับเขาได้ล่ะครับ นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจ วันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบ ความลับทางจิตวิทยา 3 ข้อจาก Elon Musk ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมเขาถึงแตกต่าง และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะนำพลังเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบของคุณเองได้อย่างไร แบบที่ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะก็ทำได้ ความลับข้อที่ 1 ความล้มเหลวคือเชื้อเพลิง ไม่ใช่อุปสรรค ปลดล็อก Growth Mindset ในตัวคุณ คุณกลัวความล้มเหลวแค่ไหนครับ คนส่วนใหญ่พยายามหลีกเลี่ยงมัน เพราะมันเจ็บปวดทำให้เราดูไม่ดี แต่สำหรับ Elon Musk ความล้มเหลวคือเพื่อนสนิท นี่คือความแตกต่างสำคัญที่เรียกว่า Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ที่นักจิตวิทยา Carol Dweck ค้นพบ และบอกว่ามันคือพลังที่แท้จริง คนทั่วไปมักคิดแบบนี้ ฉันทำผิดพลาด ฉันคงไม่เก่งพอ นี่คือ Fixed Mindset แต่ Elon Musk คิดแบบนี้ ฉันทำผิดพลาด เยี่ยม นั่นแปลว่าฉันได้เรียนรู้แล้วหนึ่งอย่าง และฉันจะหาทางที่ดีกว่านี้ ลองนึกถึง SpaceX จรวดระเบิดต่อหน้าต่อตาหลายครั้ง เงินทุนมหาศาลหายวับไปในพริบตา คนทั่วไปคงยอมแพ้ไปนานแล้ว แต่ Elon Musk ไม่ เขาวิเคราะห์ความผิดพลาด ดึงบทเรียนออกมา และพุ่งชนใหม่ ด้วยข้อมูลที่ดีกว่าเดิม จนกระทั่งประสบความสำเร็จในการส่งจรวดขึ้นและลงจอดได้จริง นี่คือการเปลี่ยนความพ่ายแพ้ ให้เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนอย่างแท้จริง คำถามสำหรับคุณคือ คุณจะเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไร ครั้งต่อไปที่งานผิดพลาด ความสัมพันธ์สะดุดหรือโปรเจกต์ไม่เป็นอย่างที่คิด ให้คุณลองพูดกับตัวเองว่า นี่คือโอกาสที่จะเรียนรู้ แค่นี้คุณก็เริ่มปลดล็อกพลัง Growth Mindset ในแบบของคุณเองแล้วครับ ความลับข้อที่ 2 ความบ้าคลั่งที่อยู่เหนือเหตุผล สร้าง grit ให้คุณไม่ยอมแพ้ เคยรู้สึกท้อแท้จนอยากยอมแพ้ไหมครับ Elon Musk ก็เช่นกัน แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่า grit หรือความเพียรพยายามและความมุ่งมั่นระยะยาว ที่นักจิตวิทยา Angela Duckworth ค้นพบว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความสามารถพิเศษ เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ มีช่วงที่ Tesla และ SpaceX เกือบจะล้มละลายพร้อมกัน เขาต้องกู้ยืมเงินส่วนตัวทั้งหมดเพื่อประคองบริษัทไว้ นอนที่โรงงานทำงานสัปดาห์ละ 100 ชั่วโมง แทบไม่มีวันหยุด นี่ไม่ใช่แค่ความขยัน แต่มันคือความบ้าคลั่งที่มีเป้าหมาย แล้ว grit คืออะไรกันแน่ มันคือการมีความหลงใหลในเป้าหมายใหญ่ และความพยายามอย่างไม่ลดละ แม้จะเจออุปสรรคมากมายก็ตาม Elon Musk ไม่ได้แค่ทำงานหนัก เขามีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการเปลี่ยนโลก การทำให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายดาวเคราะห์ การสร้างอนาคตพลังงานสะอาด นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ พลังขับเคลื่อนนี้เองที่ทำให้เขาก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดได้ แล้วคุณจะสร้าง grit ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ค้นหาความหลงใหลของคุณ อะไรคือเป้าหมายที่ใหญ่พอที่จะทำให้คุณยอมตื่นเช้า และล้มแล้วลุกได้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่เท่า Elon Musk ก็ได้ อาจเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างธุรกิจเล็กๆ หรือการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจัง ตั้งเป้าหมายที่ไม่ใช่แค่ปลายทาง มองหาความสุขระหว่างทางของการพยายาม ไม่ใช่แค่รอให้ถึงเส้นชัย สร้างวินัยเล็กๆ น้อยๆ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น การออกกำลังกาย 15 นาทีทุกวัน หรือการอ่านหนังสือ 10 หน้าก่อนนอน นี่คือการฝึกกล้ามเนื้อ grit ของคุณ ความลับข้อที่ 3 จุดอ่อนที่มองไม่เห็น การ์ดใบสุดท้ายที่แม้แต่ Elon Musk ก็เกือบพลาด เราได้เห็นด้านที่แข็งแกร่งของ Elon Musk ไปแล้ว แต่ยังมีอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน และนี่คือจุดอ่อนที่ถูกมองข้าม ซึ่งหากไม่ระวังอาจบั่นทอนความสำเร็จและสุขภาพจิตของเราทุกคนได้ Elon Musk ขึ้นชื่อเรื่องการทำงานหนักแบบไม่หยุดหย่อน สัปดาห์ละ 80-100 ชั่วโมง นอนน้อย ใช้ชีวิตอยู่ในแรงกดดันมหาศาลตลอดเวลา สิ่งนี้เป็นสัญญาณของความเสี่ยงต่อ Burnout หรือภาวะหมดไฟที่องค์การอนามัยโลกถึงกับจัดให้เป็นภาวะทางอาชีพ อาการที่ปรากฏความเหนื่อยล้าทางกายและใจอย่างรุนแรง การมองโลกในแง่ลบต่องาน ประสิทธิภาพที่ลดลง คุณอาจเคยเห็นข่าวการทวีตข้อความที่ดูใช้อารมณ์ของเขา หรือพฤติกรรมบางอย่างที่ดูผันผวน นั่นอาจเป็นผลจากความเครียดเรื้อรังนี้ แล้วบทเรียนสำคัญสำหรับเราคืออะไร แม้ growth mindset จะทำให้เราอยากผลักดันตัวเองไปข้างหน้า แต่เราต้องมีขีดจำกัดและความเมตตาต่อตนเอง Self-Compassion อย่าให้ความทะเยอทะยานกลืนกินคุณ การพักผ่อนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการเติมพลัง Elon Musk เองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ และดูเหมือนเขาเองก็เริ่มปรับตัวบ้างแล้ว รู้ทันสัญญาณ Burnout ของตัวเอง คุณเหนื่อยล้าเกินไปไหม คุณเริ่มมองงานเป็นภาระหรือเปล่า นี่คือสัญญาณที่ร่างกายและจิตใจกำลังบอกให้คุณหยุดพัก ให้รางวัลที่ไม่คาดคิดกับตัวเอง ลองเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยการพักผ่อนแบบไม่มีแผน ทำสิ่งที่ชอบโดยไม่ต้องมีเป้าหมาย หรือแค่การอนุญาตให้ตัวเอง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบในบางเรื่อง การทำเช่นนี้เป็นการสร้างวงจรรางวัล ให้จิตใจคุณได้พักและฟื้นฟูอย่างคาดไม่ถึง เข้าสู่ช่วงสรุปกับการปลดล็อกพลังในตัวคุณ และสร้างสมดุลให้ชีวิต เราได้เห็นแล้วว่า Elon Musk ไม่ได้ประสบความสำเร็จเพียงเพราะเขาฉลาดเท่านั้น แต่เป็นเพราะเขามี growth mindset ที่มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน และมี Grit ที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งที่แยกเขากับอัจฉริยะคนอื่น ๆ ทั่วโลก แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากเขาควบคู่กันไปคือ ความสำคัญของการรักษาสมดุล และการรู้จักป้องกันภาวะ Burnout ที่อาจเกิดขึ้นได้ แม้กับคนที่แข็งแกร่งที่สุด คำถามสุดท้ายสำหรับคุณคือ คุณพร้อมจะนำความลับทางจิตวิทยา 3 ข้อนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณแล้วหรือยัง เปลี่ยนความกลัว ความล้มเหลวให้เป็นเชื้อเพลิง ด้วย growth mindset ค้นหาความหลงใหล และสร้าง grit เพื่อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค รู้จักดูแลตัวเอง และให้รางวัลที่ไม่คาดคิดกับชีวิต เพื่อป้องกัน Burnout จำไว้ว่า ความสำเร็จในนิยามของคุณอาจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เท่าการไปดาวอังคาร แต่มันคือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างมีความสุขและยั่งยืน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Balance Talk ในช่องความรู้ใกล้ฉันนะครับ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณจะนำความลับข้อไหนไปใช้ก่อนเป็นอันดับแรก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ